กลางสมัยราชวงศ์ชิงประเทศแร้งแค้นวัฒนธรรมถูกทำลายประชาชนเดือดร้อน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อหยางลู่ฉาน เขาเกิดมาหน้าตาประหลาด แต่เมื่อเขาโตขึ้นได้ไปที่บ้านของอาจารย์เฉิน ถิ่นกำเนิดของมวยไทเก๊กภายใต้คำสั่งสอนของผู้เฒ่าผู้ลึกลับ ความสามารถในวิชาไทเก๊กของเขาก็เพิ่มมากขึ้น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่มูฟวี่โชว์ วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่องไทเก๊กหมัดเหล็กตัน เรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฉากเริ่มต้นมาด้วยการต่อสู้ระหว่างกลุ่มกบฏกับทหารในเมืองหลวงเปิดฉากต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง ภายในกลุ่มกบฏนั้นมีบุคคลประหลาดคนหนึ่ง บนศีรษะของเขามีไฟจุดรวมพลัง เขาคนนั้นก็คือลู่ฉานพระเอกของเรื่องนั่นเอง ฉากตัดมาในสนามรบพระเอกวิ่งเข้าไปต่อสู้กับพวกทหารอย่างองอาจไม่กลัวตายเขาใช้หอกนั้นได้อย่างคล่องแคล่ว มีทหารหลายนายเข้ามารุมเขาแต่ดูเหมือนว่าวรยุทธ์ของพระเอกนั้นจะเก่งพอตัวเหมือนกัน พระเอกใช้หอกฟาดใส่พวกทหารสลบกันไปเป็นแถว แต่ทันใดนั่นเองหัวหน้ากลุ่มกบฏเห็นว่าตอนนี้ทหารม้าศึกของเมืองหลวงเริ่มออกโรงแล้วจึงสั่งให้อาหนานไปบอกพระเอกว่าให้ใช้ท่าไม้ตาย อาหนานขี่ม้าไปผลักพระเอกลงกับพื้นจากนั้นก็ต่อยไปที่ไฟจุดรวมพลังของพระเอกอย่างแรง ไฟจุดรวมพลังนั้นค่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆพร้อมๆกับพลังของพระเอกที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ในท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุตอนนี้พระเอกมีสายตาที่เต็มไปด้วยความดุร้าย เขาไล่ฆ่าพวกทหารอย่างบ้าคลั่งไม่มีใครสามารถขัดขวางเขาได้เลยแม้แต่คนเดียว เขาต่อสู้ต่อสู้และก็ต่อสู้เขาสู้กับพวกทหารแบบไม่คิดชีวิต แต่พอพลังของเขาหมดก็มีเลือดกำเดาไหลออกมาอย่างน่าแปลกใจและจากนั้นเขาก็สลบไป ฉากตัดมาที่ค่ายของกลุ่มกบฏได้นำผู้บาดเจ็บมารักษา ผู้เฒ่าคนหนึ่งบอกกับพระเอกที่นอนรักษาตัวอยู่บนเตียงว่าต่อไปอย่าให้ใครจับไฟจุดรวมพลังของเจ้าอีก และพูดว่าต่อไปนี้ไม่ต้องออกไปต่อสู้แล้ว นั่นก็เพราะว่าไฟจุดรวมพลังของเขามีพลังมากวันหนึ่งเขาอาจจะรับไม่ไหว จึงบอกว่าต่อไปนี้ให้เขาฝึกพลังภายในจิตใจห้ามฝึกภายนอกอีกต่อไป โดยวิชาที่ผู้เฒ่าพูดถึงนี้ก็คือวิชาไทเก๊กนั่นเอง หัวหน้ากลุ่มกบฏเดินมาได้ยินพอดีจึงไม่พอใจเพราะเขาต้องการใช้พลังของพระเอกในการก่อความไม่สงบ ทั้งสองคนจึงต่อสู้กันโดยผู้เฒ่าใช้วิชาไทเก๊กไปแค่สามกระบวนท่าก็สามารถเอาชนะหัวหน้ากลุ่มกบฏได้แล้ว พระเอกเมื่อเห็นอานุภาพของวิชาไทเก๊กก็ถึงกับตะลึงเลยทีเดียว ฉากตัดมาในตอนกลางคืนพวกทหารได้บุกเข้าโจมตีกลุ่มกบฏแบบไม่ทันตั้งตัวจึงทำให้สามารถกำจัดกลุ่มกบฏได้หมดสิ้น ก่อนที่ท่านผู้เฒ่าจะเสียชีวิตได้บอกกับพระเอกว่าให้รีบไปที่สำนักเฉินเจียนโกเพื่อเรียนวิชาไทเก๊กกับอาจารย์เฉิน พระเอกจึงออกเดินทางมาพบอาจารย์เฉินเพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ เมื่อพระเอกมาถึงยังไม่ทันได้เรียนเลยก็ถูกรถชนซะแล้ว นี่ก็คือนางเอกเฉินอี้เหนียงเธอกำลังฝึกขับรถกับฟางจือจิ้งซึ่งตอนนั้นเขาทั้งสองกำลังคบหาดูใจกันอยู่ แต่ดันขับมาชนพระเอกซวยจริงๆเธอถามพระเอกว่าเจ้าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า พระเอกไม่พูดแต่เอาซาลาเปาขึ้นมากินแก้เขินในขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้านเขาก็ได้รู้ว่าที่แท้เธอก็เป็นลูกสาวของอาจารย์เฉิน คนที่เขาจะมาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ เขาจึงสะกดรอยตามเธอไป ฉากตัดมาที่หอประชุมที่นั่นฟางจือจิ้งนัดประชุมกับคนในหมู่บ้านเรื่องการสร้างทางรถไฟ ในขณะนั้นเขากำลังโชว์หลอดไฟซึ่งเป็นเทคโนโลยีของพวกฝรั่งให้ชาวบ้านดู ในตอนแรกทุกคนต่างก็ทึ่งในสิ่งที่เห็น แต่พอสักพักไฟฟ้าลัดวงจรทำให้ไฟเกือบไหม้ห้องประชุม ทำให้ทุกคนหนีกลับบ้านกันหมด ฟางจือจิ้งจึงเสียใจเป็นอย่างมาก ฉากตัดมาที่นางเอกเธอกำลังอยู่ในห้องยา พระเอกเข้ามาหาบอกจะขอเรียนวิชาเธอจึงบอกไปว่าวิชาไทเก๊กไม่สอนให้คนนอก พระเอกยืนยันว่าจะเรียนให้ได้นางเอกรำคาญจึงสั่งสอนพระเอกไปหนึ่งกระบวนท่า เธอเตะเขาซะตกบ้านและก็สลบไป พระเอกเมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องกับชายคนหนึ่ง คนนี้ก็คือลุงเฉิน พระเอกพูดกับลุงเฉินว่ามาที่นี่เพื่อที่จะเรียนวิชาไทเก๊ก ลุงเฉินบอกว่าวิชาไทเก๊กเขาไม่สอนให้กับคนนอกอย่างเจ้าหรอกจากนั้นก็ไล่เขากลับไป ฉากตัดมาที่ฟางจือจิ้งตอนนี้เขากำลังนั่งเศร้ากับเรื่องสร้างทางรถไฟอยู่ เพราะรับปากนายฝรั่งไว้แล้วว่าภายในสิบวันจะเกลี้ยกล่อมคนในหมู่บ้านให้ได้ นางเอกเดินมาปลอบใจแต่เพราะเขาอารมณ์ไม่ดีจึงเกิดปากเสียงกันนิดหน่อย จากนั้นเขาก็เดินจากไปปล่อยให้เธอยืนเศร้าอยู่คนเดียว ตัดมาที่นางเอกเธอกำลังนั่งคิดเรื่องของจือจิ้งอยู่ เสียงพระเอกก็ดังขึ้นมาบอกว่าข้าต้องการเรียนไทเก๊ก นางเอกด้วยความที่อารมณ์เธอไม่ดีอยู่แล้วจึงจัดให้เขาไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ พระเอกถูกสั่งสอนด้วยกระบวนท่าไทเก๊ก ทั้งถูกเตะถูกต่อยถูกถีบช่างมาให้ระบายอารมณ์ได้จังหวะจริงๆเลย งานนี้นางเอกจัดหนักเอาซะพระเอกน่วมไปทั้งตัวแถบยังถูกห้ามไม่ให้เข้าหมู่บ้านอีก ฉากตัดมาที่จื่อจิ้งกำลังปรึกษาเรื่องการสร้างทางรถไฟและนี่ก็คือแคลแฟนของจื่อจิ้งอีกคนพวกเขาตกลงกันว่าเมื่อชาวบ้านไม่ยอมให้สร้างเขาจะต้องใช้เครื่องปฏิวัติอุตสาหกรรม ตัดมาที่พระเอกตอนนี้กำลังแอบเข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นตระกูลของอาจารย์เฉินทั้งหมดดังนั้นทุกคนในหมู่บ้านจึงสามารถฝึกวิชาไทเก๊กได้ พระเอกแอบเข้ามาในหมู่บ้านเมื่อไหร่ก็ถูกเหล่าจอมยุทธใช้วิชาไทเก๊กไล่ไปทุกครั้ง พระเอกสู้ใครไม่ได้เลยสักคนแม้กระทั่งเด็กผู้หญิงก็ยังสู้ไม่ได้เลย แต่เขาก็ยังคงแอบเข้าไปให้ถูกซ้อมเล่นๆอีกหลายครั้งน่าสงสารจริงๆ ตัดมาที่พระเอกคุยกับลุงเฉินว่าเวลาถูกซ้อมเขาจำกระบวนท่าของคนที่ซ้อมเขาได้หมดแล้ว ลุงเฉินจึงบอกว่าถ้าเจ้าเข้าไปถูกซ้อมอีกก็ลองใช้กระบวนท่าเดียวกันกับคนที่กำลังซ้อมเจ้าตอบโต้กลับดูสิ วันต่อมาพระเอกก็เข้าไปในหมู่บ้านอีกตามเคยคนในหมู่บ้านพากันหัวเราะเยาะพระเอก ที่โดนซ้อมกี่ทีกี่ทีก็ไม่เข็ดหลาบ แต่ครั้งนี้พระเอกได้นำกระบวนท่าของคู่ต่อสู้มาใช้ตอบโต้กลับ จึงสามารถต่อกลอนกันได้อยู่พักหนึ่งเกือบจะแพ้แต่ก็มีคนแอบช่วย จนพระเอกสามารถเอาชนะได้นางเอกเห็นก็แอบอึ้งในความสามารถและความพยายามของเขา เมื่อเขาเข้ามาในหมู่บ้านได้แล้วก็ขึ้นไปที่สูงเรียกหาอาจารย์เฉินทันที ได้พักหนึ่งเลือดกำเดาก็ไหลและสลบไป ฉากตัดมาที่นางเอกกำลังดุพ่อของเธออยู่ว่าทำไมต้องแอบช่วยพระเอกด้วย ใช่แล้วลุงเฉินก็คืออาจารย์เฉินนั่นเอง ตัดมาที่จื่อจิ้งตอนนี้เขาได้นำเครื่องปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งมีขนาดใหญ่และน่ากลัวมากมาขู่ชาวบ้านให้รีบย้ายบ้านออกไป ตนจะได้สร้างทางรถไฟให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด โดยอ้างคำสั่งทางราชการหลวงมาบีบบังคับ ในตอนนั้นนางเอกโกรธมาก ฉากตัดมาที่พระเอกในตอนที่เขาสลบไป ตื่นขึ้นมาตอนนี้เขามาพักอยู่กับลุงเฉิน เขายังไม่รู้ว่าลุงเฉินก็คืออาจารย์เฉินคนที่เขาจะมาเรียนวิชาด้วย ลุงเฉินบอกว่าถ้าเจ้าใช้กำลังมากเกินไปอาจจะทำให้ไฝที่อยู่บนหัวของเจ้าแตกและตายได้ และยังบอกอีกว่าในตอนที่เจ้าสลบไปหมู่บ้านเกิดเรื่องขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าเจ้าสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ก็จะมีผลงานตระกูลเฉินอาจจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ก็ได้ พระเอกจึงอาสาที่จะไปทำลายเครื่องจักรนั้นเอง โดยมีลุงเฉินให้คำปรึกษาแนะนำกลไกเกี่ยวกับการทำลายเครื่องจักรให้ พระเอกลักลอบเข้าไปในตัวเครื่องในที่นั้นเขาก็ได้พบกับนางเอกซึ่งเธอก็ลอบเข้ามาหวังจะทำลายเครื่องจักรนี้เหมือนกัน ทั้งสองจึงร่วมมือกันโดยนางเอกบอกว่าถ้าเราหาตัวล็อกหรือฟังเฟืองเจอก็จะสามารถทำลายเครื่องจักรนี้ได้ เขาทั้งสองคนพากันเดินหาจนเจอ ในที่นั้นจื่อจิ้งกับนางฝรั่งก็มาเจอเขาทั้งสองพอดี จื่อจิ้งบอกนางเอกว่าถ้าทำลายเครื่องจักร ระหว่างเราจะเป็นศัตรูกันตลอดไป ในตอนนี้เธอไม่ได้สนใจจื่อจิ้งแล้วเพราะเธอรักบ้านเกิดมากกว่าจึงตัดสินใจทำลายเครื่องจักรนั้น เมื่อเครื่องจักรถูกทำลายเกิดระเบิดขึ้นภายในเครื่อง ทุกคนต่างก็รีบหนีออกมาเพื่อเอาตัวรอด นางฝรั่งซึ่งเป็นแฟนของจื่อจิ้งเสียชีวิตเพราะการระเบิดของเครื่องจักรนั้นด้วย ด้วยเหตุนี้จึงสร้างความแค้นให้กับเขาเป็นอย่างมาก ฉากตัดมาที่พระเอกตอนนี้เขาได้สร้างผลงานให้กับชาวบ้านแล้ว จึงถามเรื่องการเรียนวิชาไทเก๊ก สักพักหนึ่งลุงเฉินก็เดินออกมาทำให้พระเอกตกตะลึงมากเพราะไม่คิดว่าลุงเฉินจะเป็นอาจารย์เฉินที่เขาจะฝึกวรยุทธ์ด้วย อาจารย์เฉินพูดว่าตอนนี้ยังเรียนไม่ได้เพราะสงครามกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว นั่นก็เพราะว่าพวกเขาได้พังเครื่องจักรได้สำเร็จ อีกไม่นานคงเกิดเรื่องกับหมู่บ้านอย่างแน่นอน อาจารย์เฉินจึงวางแผนโดยให้ชาวบ้านจุดไฟรมควัน ทำให้พวกทหารเมื่อเข้ามาแล้วมองไม่เห็น จากนั้นก็คว้าปาสิ่งของใส่พวกทหาร แผนที่วางไว้เป็นไปได้อย่างดีพวกทหารถูกชาวบ้านเล่นงานอย่างหนัก พวกชาวบ้านแอบปาข้าวของใส่ไม่ยั้งแต่แล้วชาวบ้านคนหนึ่งก็ถูกยิงจึงทำให้นางเอกโมโหมากจึงออกมา พวกทหารเห็นนางเอกออกมาก็รีบเข้าไปจับกุมทั้งทันที นางเอกสวนกลับเจ็บตัวกันไปเป็นแถวแถวนางเอกสู้อยู่คนเดียวพวกทหารพากันเข้ามาเยอะขึ้นพระเอกทนไม่ไหวรีบกระโดดเข้าไปช่วยนางเอกโดยใช้วิชาไทเก๊กที่ไปแอบจำเขามาตอนที่ถูกซ้อมนั่นแหละมาใช้ปกป้องนางเอก ท่านผู้เฒ่าในตระกูลเห็นพระเอกใช้วิชาไทเก๊กก็แปลกใจ จึงพูดขึ้นว่าเจ้าหนุ่มนี้ฝึกวิชาไทเก๊กมาจากไหน เขาสู้กันไปได้สักพักหนึ่งทหารคนหนึ่งเล็งปืนมาที่นางเอกแล้วเหนี่ยวไกยิง พระเอกเห็นดังนั้นจึงวิ่งเข้ามารับกระสุนแทน พระเอกโดนยิงล้มลงไปทหารกูเข้ามากำลังจะจับตัวพระเอกกับนางเอกไป พ่อนางเอกใช้วิชาตัวเบาหอบขึ้นมาสู้กับพวกทหาร ฉากนี้บอกเลยว่าพ่อของนางเอกเก่งจริงๆ เขาใช้วิชาไทเก๊กต่อสู้ พวกทหารเข้ามาเยอะเท่าไหร่ก็ไม่สามารถสู้ได้เลย ถูกอาจารย์เฉินซัดล้มกันไปเป็นแถบเรียกได้ว่าสมชื่อยอดแห่งอาจารย์สอนวิชาไทเก๊กจริงๆ ทั้งเตะต่อยหักอาวุธของพวกทหารอาจารย์เฉินคนเดียวสามารถซัดพวกทหารให้ล้มลงไปกับพื้นได้ทุกคน จากนั้นก็เข้าไปจัดการจื่อจิ้งซัดตกม้าไปสมน้ำหน้า พวกทหารโซซัดโซเซหนีกลับแทบไม่ทัน ฉากตัดมาที่พระเอกตอนนี้เขาถูกยิงนอนหลับสลบอยู่ ถูกแบกเข้าไปในบ้านแต่ไม่ได้เอาไปรักษานะ เขาถูกเอาไปทำโทษเนื่องจากเขาแอบขโมยจำวิชาไทเก๊กไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ผู้อาวุโสทั้งหลายเห็นว่าเขาขโมยวิชาไทเก๊กไปเพราะวิชาไทเก๊กไม่สามารถสอนให้ผู้อื่นที่อยู่นอกตระกูลได้ ทุกคนจึงลงความเห็นว่าพระเอกจะต้องถูกหักกระดูกเพื่อไม่ให้สามารถใช้วิชาได้อีกต่อไป แต่ด้วยความที่พระเอกบาดเจ็บอยู่ถ้าถูกหักกระดูกไปก็อาจจะทำให้ตายได้ ส่วนนางเอกก็อ้อนวอนของให้พ่อช่วยพูดกับท่านผู้อาวุโสให้หน่อย แต่อาจารย์เฉินถึงแม้จะเป็นเจ้าสำนักแต่กฎของบรรพบุรุษยังไงก็ขัดไม่ได้ นางเอกด้วยความสงสารพระเอกบวกกับตอนที่พระเอกช่วยรับกระสุนแทน เธอจึงบอกกับผู้อาวุโสทั้งหลายว่าจะขอแต่งงานกับพระเอกเพื่อที่จะให้เขาได้เข้ามาอยู่ในตระกูลอย่างถูกต้อง แม้ว่าทุกคนจะตกใจกับคำพูดที่นางเอกพูด แต่ทุกคนก็เห็นด้วยจึงตกลงให้นางเอกกับพระเอกได้แต่งงานกัน ฉากตัดมาที่จื่อจิ้งตอนนี้เขาทำงานล้มเหลวจึงถูกสั่งขัง สร้างความเจ็บใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก ฉากตัดมาที่งานมงคลของพระเอกกับนางเอกมีจอมยุทธสองคนกำลังเดินทางมาร่วมพิธีมงคลนี้ด้วย ฉากสุดท้ายจะเห็นว่าหนังทิ้งไม้ต่อไปถึงภาคสอง ยังไงก็อย่าลืมติดตามดูการสปอยภาคสองต่อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าพระเอกมีความพยายามที่อยากจะเรียนวิชาไทเก๊กเป็นอย่างมากจนสุดท้ายความปรารถนาของเขาก็สำเร็จ ส่วนจื่อจิ้งก็อยากทำงานให้พวกฝรั่งจนลืมนึกถึงชาวบ้านตาดำๆที่จะไม่มีที่อยู่อาศัยสุดท้ายก็ได้รับเคราะห์กรรมที่ทำไว้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ